เรายังมีท่านอาจารย์อีกหนึ่งท่านค่ะที่ถือว่าเป็นปรมาจารย์ทางว่าวจุฬาเลยเพราะว่าประสบการณ์การนำว่าวจุฬานั้นไปผงาดบนท้องฟ้ามาแล้วรอบโลกหลายประเทศทั่วโลกเลยค่ะนั่นก็คืออาจารย์บุญธรรมหิมสกุลนั่นเองที่จะมาสาธิตแล้วก็ถ่ายทอดประสบการณ์ให้เราได้ชมกันในวันนี้อีกหนึ่งตัวเลยค่ะ อาจารย์บุญธรรมเริ่มทำว่าวมาตั้งแต่เมื่อไหร่คะ เริ่มเลย
สองพันห้าร้อยฮะ
สองพันห้าสิบเจ็ดปี
โอ้โห
ยาวนานมากและเนี่ยเมื่อสักครู่นี้หนูอ่านประวัติใช่ไหมคะมีบอกว่า
ตำนานเลยนะ
อาจารย์บุญธรรมได้นำว่าวจุฬาของไทยเนี่ยไปโชว์ต่างประเทศด้วย
ครับ
ไปที่ประเทศไหนมาบ้างคะ
สี่สิบประเทศแล้วครับ
โอ้โห
โอ้โห
สี่สิบประเทศถ้าจะให้ไล่เรียงนี่คงยาวแน่ๆเลยพี่ยศ
ครับเมื่อกี้ว่าวของพี่ดี้เขา
ค่ะ
สีไม้ไผ่จะเป็นสีสีไม้เลยแต่ทำไมของอาจารย์ต้องเป็นสีเขียวครับมันมีเอกลักษณ์เลยไหมครับ
อ๋อนั่นเขาของเขา ของเขาไว้เล่นสนามหลวงอย่างเดียว
ค่ะ
อ๋อ
ผมนี่ไปต่างไปต่างประเทศ
โอ้
อ๋อ
เอาขึ้นเครื่องแล้วทำไมไปต่างประเทศต้องสีเขียวคะ
มัน ถ้า ถ้าถ้าไม่เคลือบสีเขาจะไม่ให้เข้าประเทศเขา
ค่ะ เพราะอะไรคะอาจารย์
อ้าวแมลงฮะ
อ๋อพวกมอดจะเข้าไปอยู่
พวกมอดพวกอะไรติด
อืม
ข้างในใช่ไหมคะแล้ว
ใช่ที่เดี๋ยว
อ่าใช่
เขากลัวกลัวแพร่เชื้อ
ใช่ไม่
แม่
ช่วงนี้
เดี๋ยวไม่ไม่คือจะทำการยุ่งยากไง
เออ
มอดไทยไปอยู่ต่างประเทศ
ครับ
การแปลสัญชาติแบบว่ามันไม่ได้อ่ะ
ต้องทำพาสปอร์ตปะ ไม่ต้องแล้วเวลาที่เขาให้ไปโชว์เนี่ยอาจารย์ต้องไปโชว์อะไรบ้างคะไปทำให้เขาเห็นไหมหรือว่า
เอ่อไปไปผูกให้เขาดูอย่างเงี้ย
ค่ะ
โอ
อ๋
้
ผูกเขาดูแล้วก็
อ
เอาขึ้นเอาขึ้นคว้ากันจุฬาปักเป้า
ครับ โอ
อ๋อก็คือ
้ เอาไปโชว์โชว์
ลอยได้จริงใช่ไหมคะไปโชว์เล่นว่าเขาเล่นกันยังไง
อ่า
อ๋อก็ต้องเอาไปคู่กันแล้วการที่อาจารย์เริ่มทำว่าวมาตั้งแต่แรกค่ะอาจารย์สืบทอดมาจากคุณพ่อคุณปู่คุณทวดมีไหมคะ
อืม
ผมเองเลยผมหัดหัดเอง
เหรอคะ เริ่มคนแรกเลย
ครับ
อ่าหัดเอง้
โอ
ไม่ได้มีครู
ครับ
อ้าวแล้วไปลักจำมาจากที่ไหนหรือเปล่าคะ
รับจำมาจาก พ่อ พ่อจานดี้
อ๋อ
อ๋อ
อ๋อสรุปว่าอาจารย์เป็นเป็นเพื่อนกับพ่อของอาจารย์ดี้
อ่าเป็นเพื่อนอ่าเพื่อนกัน
ครับ
อ๋อขั้นตอนต่อไปต้องทำอะไรคะอาจารย์
แปะฮะ
แปะแล้ว
อ๋อ เย้คุณผู้ชมครับเสร็จแล้วนี่
เรียบร้อย
เราแปะกันเสร็จแล้วดู
เตรียมบิน
เตรียมบินให้ชม
ตัวนี้จะไปไหนคะ ตัวนี้จะไปโชว์ที่ไหน
ฝรั่งเศส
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 อาจารย์มีความภูมิใจในความเป็นไทยของเราไหมคะ
โอ้โหภูมิใจมากเลย เรียกว่าฝรั่งเศสนี้ เซ็นชื่อ กันไม่ไหวเลยอ่ะ
โห
อาจารย์เซ็นชื่อด้วย
เซ็นกันตลอดเลย
โอ้โห
โอ้ยมี
อาจารย์คะ ถ้ามีคนรุ่นใหม่มาขอร้องให้อาจารย์สอนวิชาถ่ายทอดวิชาการทำว่าวเนี่ยอาจารย์จะสอนไหมคะ
ยินดีนะครับยินดีนะครับ
ยินดีเลยใช่ไหมคะ คิดเงินไหมอะไรยังไงไหมคะอาจารย์
ขอฟรีครับ
นี
ฟรีเล่ ย
เพราะถือว่าเป็นภูมิปัญญา
มาที่บ้านได้เลยครับมาที่บ้านได้เลย
มาที่บ้านได้เลยใช่ไหมคะ ที่นี่เลย ก็มาทำหาอาจารย์บุญธรรม
ครับ
รู้จักกันหมดใช่ไหมคะ โอ้โห นี่วันนี้พี่ยศเป็นไง
ได้ความรู้เยอะมากเลย
ได้รับความรู้แล้วก็ได้มาลองประดิษฐ์ว่าว
ทำว่าว
ไม่ใช่เรื่องง่ายๆแต่ถ้าเราใส่ใจ
ใช่เลยครับ
ถ้าคนไทยทุกคนหันมาใส่ใจหรือหันมาเรียนรู้สักเล็กน้อย
ครับ
เราก็รู้ถึงวิธีการทำแล้วนะ ทำให้เราสามารถไปสอนลูกหลานได้ อาจจะ
ใช่ครับ
เราอาจจะทำไม่ถูกตามหลักแบบนี้เป๊ะๆ แต่อย่างน้อยยังถือว่าเราได้สืบสานให้ลูกหลานใช่ไหมคะอาจารย์
อ่า
โอ้โห วันนี้ต้องขอขอบคุณอาจารย์บุญธรรมมากๆเลยค่ะ
ครับ
ขอบคุณค่
ครับ
ขอบคุณครับ
ะ